เผยภาพแรก OnePlus Nord เอ็น วัน สมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัดรุ่นใหม่ มาพร้อมจอ Refresh Rate ระดับสูง รองรับ ห้าจี ให้กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เผยภาพแรก OnePlus Nord เอ็น วัน สมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัดรุ่นใหม่ มาพร้อมจอ Refresh Rate ระดับสูง รองรับ ห้าจี ให้กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าทาง OnePlus เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นสานต่อออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยใช้ชื่อว่า OnePlus Nord เอ็น วัน ครับ โดยทาง OnLeak แหล่งข่าวด้าน ไอ ที ได้เผยภาพ render ของสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord เอ็น วัน ที่ใช้ codename ว่า ไอ บี เอ โดยอาจมีหน้าจอขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้ว ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้า คูณ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด คูณ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร เท่ากับขนาดของ OnePlus Nord เอ็น สิบ บนดีไซน์กรอบโลหะ และที่ด้านหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติกครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว โดยกล้องตัวหลักอาจมีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล หรือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องอีก สอง ตัวคาดว่าจะเป็นกล้อง ultra wide และกล้อง macro ครับ ส่วนสเปคด้านอื่นยังไม่มีข้อมูลเผยออกมามากนักนะครับ แต่มีการคาดการณ์กันว่า OnePlus Nord เอ็น วัน จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ที่มีค่า refresh rate ระดับสูง เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับ และมีกล้องหน้าดีไซน์แบบ Punch Hole อยู่บนมุมซ้ายด้านบนของหน้าจอครับ ซึ่งอาจจะใช้ชิปเซ็ตประมวลผล Qualcomm Snapdragon พร้อมรองรับเครือข่าย ห้าจี แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ และยังรองรับระบบสแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม power ที่ด้านข้างของตัวเครื่องอีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ OnePlus ยังไม่มีกำหนดการวันเปิดตัวของ OnePlus Nord เอ็น วัน อย่างเป็นทางการเผยออกมานะครับ แต่คาดว่าอาจจะเปิดตัวภายในครึ่งหลังของปีนี้ครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ ของ OnePlus ก็คงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าจะมีข้อมูลอะไรเผยออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ